นี่คือซาวด์การ์ดเสียงไลฟ์สดที่มือใหม่ไลฟ์สดควรมีค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ F9999 ค่ะ ไปพร้อมเซตไมค์ค่ะ เป็นไมค์ M9999 ตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะราคาแบบประมาณ 9 ใบแดงค่ะนะ โอ้ ได้เซตนี้เลยคุ้มค่าแน่นอนค่ะว่านะ และที่สำคัญแถมหูฟังให้ด้วยครบเซตไปเลยค่ะ พร้อมไลฟ์สดค่ะนะลูกค้าค่ะนะ ตัวนี้ฟังก์ชันเด็ดก็คือมี Sound Effect ตั้ง 16 เสียงนี่เลยค่ะ
เธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง
และที่สำคัญสามารถปรับเสียงได้ด้วยนะลดเสียงเพิ่มเสียงตัว Sound Effect ได้ด้วยค่ะนะ
ยอดดูสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย
แล้วก็ตัวนี้ค่ะมีฟังก์ชัน DJ ด้วย เวลาเราพูดใช่ไหมในไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เราเปิดเพลงไปด้วยใช่ไหม เสียงเพลงจะ drop ลงค่ะ มันจะเรียกว่าโหมด ducking เลยค่ะ จะเขียนคำว่า ducking ค่ะแล้วก็ค่ะนะ อ่ะ อันนี้แม่ค้าแบบไม่ได้ใช้โหมด ducking นะ หรือว่าโหมด DJ นะคะนะ นี่เห็นไหมเสียงเพลงจะลดอัศจรรย์มากๆเลยค่ะว่าค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีระบบตัดเสียงต้นฉบับด้วย น่าจะเรียกว่าปุ่ม Eliminate ค่ะ ตรงนี้เลย เจ้าแล้วนะ แม่ยอดยายี เห็นไหมกดอีกครั้งหนึ่งเสียงก็กลับมาค่ะนะ บอกเลยนะ ใช้ง่ายใช้ง่ายดายมากเลยค่ะ รุ่นนี้บอกเลยราคา 9 ใบแดงค่ะก็ค่ะนะ แล้วก็มีแบบเสียง reverb ด้วยไม่ใช่ reverb reverb แล้วก็เสียง Echo ค่ะแล้วก็ค่ะนะ
สงเคราะห์
นี่เห็นไหมนี่มันจะเป็นตรงนี้ volume ตรงนี้เลยค่ะนะ และ Echo ชัดมากลูกค้าขานะ รุ่นนี้บอกเลยไว้ร้องคาราโอเกะ มีแบตในตัวด้วยสามารถไลฟ์สดนอกสถานที่ได้ค่ะ หรือว่าร้องคาราโอเกะนอกสถานที่ได้ค่ะลูกค้าขาเสียงดีเวอร์นะ ไมค์ก็ดูดเสียงเธอไมค์คือเพราะมาก
เธอเคยผ่านมือ
นะคะลูกค้าขามีโหมดคาราโอเกะแล้วก็โหมดพูดคุยค่ะ แล้วก็สามารถแบบเป็นเสียง Electronic Sound ได้ด้วยนี่ มันจะเขียนว่า Electronic Sound ค่ะ
ยอดดวงใจได้โปรดรับรัก
Hello Test เสียงก็จะประมาณสวยไข่ใจเศร้าแม่เออนะ <laughs> โอเคไหมโอเคไหมเอออะไรประมาณนี้ค่ะลูกค้านะ เพิ่มสีสันในไลฟ์สดค่ะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดเสียงได้ด้วย นี่ค่ะจะเขียนว่า voice change เลยค่ะ voice change
ดี
นี่
เสียงเราก็จะน่ารักขึ้นนะคะทุกคนค่ะ
เมีย
มันจะเขียนคำว่า voice change ที่ปุ่มกดค่ะแล้วก็ค่ะปุ่มนี้เลย
นะคะเปลี่ยนได้ทั้งหมด4เสียงเลย4เสียงเลยค่ะลูกค้าเลิศมาก
นี่เห็นไหมเลิศมาก อยากกลับมาเป็นโหมดเสียงเดิม กดปุ่มนี้เลยค่ะเป็นโหมดพูดคุยค่ะ
นี่ค่ะนะลูกค้าขานะเลิศมากๆเลยค่ะลูกค้าขานะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะสามารถปรับเพิ่มลดเสียงเพิ่มเสียงในไลฟ์สดได้ค่ะนะ มันจะเขียนว่า Accompany ตัวนี้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเพลงที่เปิดจากบลูทูธค่ะนะ เปิดเพลงผ่านบลูทูธได้ค่ะนะ นี่ค่ะใช้โทรศัพท์1เครื่องไว้ไลฟ์สดหรือว่าไว้อัดคลิปค่ะ แล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเปิดบลูทูธเพื่อเปิดเพลงค่ะ หรือว่าจะต่อสาย 3.5 ก็ได้ค่ะลูกค้าขานะเขามีสายให้ในเครื่องเลยนะ 3.5 to 3.5 2 สายค่ะนะไว้ไลฟ์สด1สายแล้วก็ไว้เปิดเพลง1สายแล้วก็สายชาร์จ1สายค่ะลูกค้าขานะ นี่จะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่แบบมีบลูทูธก็เปิดได้หมดค่ะ จะเป็นแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็น PC ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยค่ะนะ ตัวสายชาร์จที่เป็น USB-A ที่เป็น Type C นะคะนะ สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ ไลฟ์สดในคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็แบบใช้ตัวนี้ในการแบบเป็นเครื่องเสียงได้ค่ะลูกค้านะบอกเลยฟังก์ชันคือจัดเต็มมากราคา9ใบแดงค่ะลูกค้านะ นี่ค่ะนะ ตัวนี้เป็น volume ค่ะนะ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเพลงที่เข้าตัว sound card ที่เปิดจากบลูทูธเลยนะคะลูกค้าค่ะนะ สามารถควบคุมเพลงจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะมอนิเตอร์ค่ะนะ จะเขียนว่ามอนิเตอร์ตัวนี้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงในหูฟังของผู้จัดคนเดียวค่ะนะสำหรับผู้จัดคนเดียวค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนะ นี่มันจะเขียนคำว่าไมค์เห็นไหม MIC ตัวนี้นะคะไว้เพิ่มเสียงลดเสียงไมค์ค่ะลูกค้าค่ะนะลดมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ9ใบแดงนะ แล้วก็ข้างบนค่ะเป็น volume ปรับเสียงไมค์ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ3ปุ่มเลยค่ะ นะ ตัวนี้นะคะ ปรับเสียงแหลม เสียงกลาง แล้วก็เสียงทุ้มค่ะลูกค้าค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนะ เขียนคำว่า Record ค่ะ นะลูกค้าค่ะนะ ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงในไลฟ์สดค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงในไลฟ์สดนะคะลูกค้าค่ะนะ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะนะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะนะ แม่ค้ายินดีบริการค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนะ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียง Sound Effect ค่ะลูกค้าค่ะนะ นะสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะนะ ราคาไม่แรงเลยค่ะ ไปครบเซตเลย มีไมค์1ตัว มีตัวเครื่อง1ตัว แล้วก็หูฟัง1ตัวค่ะลูกค้าค่ะนะ ครบเซตจบทีเดียวสั่งทีเดียวจบได้ทีเดียวเลยก็ค่ะนะ ราคา9ใบแดงค่ะ 9ใบแดงค่ะ สนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย